บริการหมอคอม 1414 Plus วันนี้จะมาขอเป็นสื่อยาวๆกันสักนิดหนึ่งนะครับ ลองสร้างส่วนเสริมด้วยตัวเองในการใช้ AI นะครับว่า เอ๊ะคนตาบอดเราจะสร้างยังไงสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า การทำอะไรด้วย AI ตรงนี้มันจะมีเรื่องของความเสี่ยงในการที่เราจะสร้างสิ่งต่างๆออกมา ยิ่งถ้ามีการนำไปใช้ในการกำหนดค่าเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการหรือเกี่ยวกับตัวโปรแกรมนะครับ มันจะมีความเสี่ยงอยู่ เพราะว่าอย่างขอยกตัวอย่างตัวผมเองเลยบริการหมอคอมเอง หมอคอมเองจะเป็น user ที่มีการใช้งานอยู่ในระดับใช้งานได้ในระดับหนึ่ง แต่เรื่องของ coding หรือ programming เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้นะครับผม แต่ว่าเมื่อการมาของ AI ทำให้เราได้ศึกษาเรียนรู้การ coding หรือ programming ได้ด้วยการใช้ AI อย่างที่เคยแนะนำกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปท
Delete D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  P for D D delete D D D P for delete D P C dot del มีเสียง
ี่ เดี๋ยวนะครับ
dot bat
del run มีเสียง .bat ที่ทำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ให้ ChatGPT เขียนสคริปต์มาเพื่อสร้างเป็น bat file ด้วย Notepad นะครับ ในการล้างประวัติในหน้าต่างคำสั่งรัน ผมได้ลองทำแล้วก็ถ้ากด Enter ไปเป็นแบบนี้
C colon Windows Systems Desktop is del มีเสียง
Delete successfully.
dot bat 6
เขาก็จะพูด delete successfully ในคำสั่งหน้าต่างรันเมื่อกด Windows R
Run dialog type the name blank blank blank
เนี่ย ก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่มี แล้ว
Desktop is del มีเสียง
เดี๋ยวลองทำให้มีก่อน นะครับ
Run dialog C C
C colon
M วงเล็บเปิด C Desktop is
เปิดได้ C คำสั่งรันแล้ว แต่ได้ฟังสื่อจากเพื่อนๆที่นำไปต่อยอดในช่องเพื่อนไอทีมีการนำข้อมูลตรงนี้ลองไปทำไฟล์ add-on หรือส่วนเสริมสำหรับ NVDA แนะนำการใช้งานผมเองก็โอ้ยมันมีการต่อยอดเพราะผมว่าบอกในสื่อแล้วว่าเราต้องอย่าปิดกั้นจินตนาการ แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับ ผมเองได้ลองมาทำดูด้วยการใช้ AI อย่าง ChatGPT นะครับ ก็เขียนคำสั่งพร้อม มีทางเพื่อนไอทีได้ทำการส่วนเสริมตัวล้างประวัติในคำสั่งรันเนี่ยเป็นส่วนเสริมออกมาเลย โดยการกด Ctrl Alt R แล้วก็จะมีเสียงของภาษาไทยมาบอกมาเลยว่าล้างประวัติเสร็จแล้ว แล้วก็ถ้าไม่มีในประวัติก็จะมีการแจ้งเตือนอีกขอบคุณทางเพื่อนไอทีที่โอ้แนะนำสิ่งดีๆมา ผมเองก็ ทุกคนที่อาจจะไม่มีพื้นน่าจะทำได้เหมือนกันนะ แต่ผมได้ลองเหมือนกันครับ ผม
Off 2 NVDA ส่วนเสริม NVDA off NVDA NVDA for Shadow NV Desktop List เดลมีเสียง .bat 60
เดี๋ยวนะครับ หาก่อนนะครับ อยู่ไหน เนาะ
Desktop File Explorer Video เรา Network Video Picture Music Download
ดาวน์โหลดดาวน์โหลด
Items List Clear Run History Python 3จุด Run History Cleaner 1.0 NVDA Add-on 4
ผมก็เลยไป prompt ให้ทาง ChatGPT เนี่ยทำส่วนเสริมตัวนี้ ซึ่งพอ prompt ลงไปผมก็เขียนเอาง่ายๆเลยครับว่าช่วยทำส่วนเสริมของ NVDA เวลาที่กดคำสั่ง Ctrl Alternate R ลองทำตามนะครับแล้วถ้าลบเสร็จแล้วให้ NVDA พูดคำนี้ ถ้าตรวจสอบว่าไม่มีประวัติในคำสั่งรันก็ให้พูดคำนี้ เสร็จแล้วให้ปิดโดยตรงเลย เขาก็สร้างออกมาให้เราบอกขั้นตอนพร้อมด้วย แล้วก็มีลิงก์ให้สำหรับดาวน์โหลด ผมเองก็กดดาวน์โหลดมาแล้วกดติดตั้งตัวนี้ไปแล้ว
Run History Cleaner 1.0
แต่จริงๆตัวเนี้ยผมเอาออกไปแล้วนะครับ เพราะเป็นตัวที่เวลากดคำสั่งปุ๊บ เขามีการลบประวัติในคำสั่งรันจริง และเปิดในส่วนของ Windows PowerShell ก็จะเป็น Command Prompt นะครับ เป็นหน้าต่างขึ้นมา Windows PowerShell ขึ้นมา แล้วพูดว่าลบลบแล้วเป็นภาษาอังกฤษให้ผม แต่พอกดสั่งซ้ำไม่พูดแต่ลบครับ ไม่บอกด้วยว่าเอ๊ะไม่บอกอะไรเลยแต่ Windows PowerShell ขึ้นมา แต่เขาทำงานครับ ดังนั้นขั้นที่ 1 การ prompt ส่วนเสริมของผมไม่สำเร็จครับทำหลาย ๆ รอบ ในส่วนของโควต้าในการใช้งาน AI อย่าง ChatGPT ของผมหมด แล้วผมเองก็ต้องบอกว่าผมเรื่องของการ coding programming เนี่ยในการ prompt เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เป๊ะๆ ผมก็เลยปรึกษาพี่โจ้เมืองนนท์ว่ามีเพื่อนๆทำได้แบบนี้ ผมก็อยากที่จะทำได้มีส่วนเสริมที่ตัวเองทำขึ้นมาเองสักอันหนึ่งเหมือนกัน พี่โจ้เมืองนนท์ก็เลยบอกว่างั้นลองใช้ prompt นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่
NVDA for Shadow Add-on Google Off 2 NVDA ส่วนเสริมลบประวัติ .txt NVDA
ตัวนี้ครับที่พี่โจ้ส่งในส่วนของตัว prompt มาให้ดูว่าพี่โจ้เมืองนนท์นะครับ ได้ลองเขียนแบบนี้
คุณคือผู้เชี่ยวชาญการใช้งาน NVDA อยากให้ช่วยเขียน NVDA Add-on โดยให้ลบประวัติในคำสั่งรันโดยทำงานเมื่อกดปุ่ม Ctrl plus Alt plus R โดยให้ตรวจสอบก่อนว่ามีประวัติในคำสั่งรันหรือไม่หากมีก็ให้ลบออกและเมื่อลบเสร็จให้ NVDA พูดว่า delete successfully แต่หากตรวจสอบแล้วไม่มีประวัติก็ให้ NVDA พูดว่า no run history โดยให้สร้างมาเป็นไฟล์ .nvda add-on เลย
คือให้เป็นแบบเป้าหมายเลย เราต้องการให้เขาสร้างตรงนี้ โดยการใช้คำสั่งลัดในการกดแบบนี้ แล้วก็เมื่อทำแล้วกรณีที่ 1 มีในส่วนของประวัติก็ลบทิ้ง และให้แจ้งเตือนแบบนี้ แต่ถ้าไม่มีก็ให้แจ้งเตือนแบบนี้ และสั่งการให้ AI อย่าง ChatGPT เนี่ยสร้างออกมาเป็นไฟล์ .nvda add-on ทันทีเลย แล้วก็ มีพี่โจให้ข้อมูลกับผมมาว่า ถ้าเราต้องการให้เขาพูดข้อความออกมาด้วย NVDA ว่าอะไรเขาบอกในข้อความถ้าเพื่อนๆฟังคือ NVDA พูดว่าเลยนะครับ เราก็ใส่ข้อความภาษาไทยไปเลย ซึ่ง พี่โจเมืองนนท์ก็ได้ลองใช้ ChatGPT สร้างมาให้ผม ซึ่งก็ได้
ดาวน์โหลดไฟล์
เป็นไฟล์นี้
ไทย clear history -1.0 feet .nvda add on 2
Clear Run
clear history -1.0
ตัวเนี้ย คล้ายๆกับทางที่คุณจันถาวรได้ทำเลย ผมก็เลย ดาวน์โหลดมาแล้วลองติดตั้งดูครับผมเดี๋ยวผมลอง Windows M ดูก่อนนะครับ
Desktop
เมื่อลองติดวิธีการติดตั้ง Add-on เหล่านี้ก็เหมือนการติดตั้งที่เราได้จากเพื่อนๆ .nvda add-on ทั่วไปเลย กด Enter ปุ๊บเขาจะถามว่าติดตั้งไหม จะอยู่ที่ปุ่ม yes อยู่แล้ว เรากด enter NVDA ก็จะถามว่าจะ restart ไหม ก็กด enter อีกทีหนึ่ง เมื่อ NVDA restart แล้ว คราวนี้ส่วนเสริมนี้มีคำสั่งลัดอะไรเราก็ใช้แบบนั้น โดยตรงนี้นะครับผมก็ได้จำลองที่คุณจันทวรทำมา ผมก็เลย ที่พี่โจ prompt แบบนั้นไปสั่งให้ ChatGPT ส่งมา แล้วมีการแก้ไขให้เป็นเสียงพูดภาษาไทยด้วย ผมก็เลยขอลองดูหน่อยครับ พอกด Control Alternate ค้างไว้ แล้วกดตัว R
ลบประวัติเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยครับ ลบประวัติเรียบร้อยแล้ว คุณใช้ NVDA เป็นเสียงภาษาไทยตัวไหน ก็จะใช้เสียงตัวนั้นพูดออกมาเลย อย่างตรงเนี้ยในเนี่ย Windows R
Run dialog blank blank
เนี่ยครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่เจอแล้ว
blank Desktop list
ก็ลบไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยอ่ะแล้วถ้าเราเปลี่ยนเป็นเสียงของ
Select Synthesizer
ผมเปลี่ยนสื่อนี้ทำเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ ลืมไปนะครับ ก็บอกไว้ก่อนเผื่อเพื่อนๆคนทั่วๆไปมาติดตามด้วยก็คนตาบอดก็สามารถที่จะ coding programming ได้ด้วย แต่ต้องใช้ AI และต้องยอมรับในความเสี่ยงนะครับว่าถ้าคุณไม่มีพื้นเรื่อง การ coding programming เลยเนี่ย ถ้ามีการผิดพลาดคุณต้องยอมรับให้ได้นะครับ เพราะว่าทำอะไรเกี่ยวกับตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยเสี่ยงเสี่ยงจริง ๆ ต้องคุณต้องยอมรับสามารถที่จะ กด I agree I accept นะว่าถ้ามีปัญหา Windows ล่มหรืออะไร เราต้องยอมรับว่าเราทำเองนะ ผมเองก็เสี่ยงไปด้วยนะ
Multi blank
โอเค
Vocal Expressive
ผมจะเปลี่ยนเสียงเป็น
Desktop list.
เสียงของ Nuance Vocalizer นะครับ แล้วลองกดคำสั่งที่ Add-on ตัวนี้ได้ลองทำมาด้วยการใช้ AI สร้างส่วนเสริมตัวนี้มานะครับ Control Alternate R
ไม่พบประวัติคำสั่ง
Run.
เนี่ยไม่พบประวัติคำสั่ง run เพราะว่าไม่มีแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยคุณจะใช้เสียง ตัวไหน เขาจะใช้ NVDA พูดตัวนั้นออกมาเลย คุณจะใช้นาริสา กัญญา ตาทิพย์ได้หมดนะครับ หรือพัทละก็ได้ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนเสียงคืน
Select and eSpeak IBM Microsoft Speech API.
มาเลย
Desktop list
แต่ เมื่อวานเนี่ยครับ ผมนั่งทำอย่างที่บอกไปครับ ผมทำสำเร็จไปแค่ครึ่งหนึ่งคือเขาลบประวัติคำสั่ง run นี่ผมได้แต่พูดไม่ออก ไม่ยอมพูดออกมาว่าเนี่ยไม่พูดเหมือนเนี่ย Control Alternate R
ไม่พบประวัติคำสั่งรัน
เนี่ยไม่พูดแบบนี้ออกมา และ ของผมเองมีหน้าต่าง Windows PowerShell ด้วย แต่ว่าต้องขอขอบคุณพี่โจ้เมืองนนท์ที่เนี่ย prompt มาให้ผมนะครับ แต่โควต้าผมหมดแล้วเมื่อวาน เช้าวันนี้ครับ บริการหมอคอมเปิด 10 โมง 9 โมงมาเลยครับ ผมก็ จำ Notepad อันนี้ได้ไหม
ดาวน์โหลดไฟล์ NVDA ส่วนเสริมลบประวัติ .p NVDA คุณคือผู้เชี่ยวชาญการใช้งาน
เนี่ย
NVDA อยากให้ช่วย
ผมคัดลอก prompt ตัวนี้ของพี่โจมาเลยครับ คุณจำ prompt นี้นะ
คุณคือผู้เชี่ยวชาญการใช้งาน NVDA อยากให้ช่วยเขียน NVDA Add-on โดยให้ลบประวัติในคำสั่งรันโดยทำงานเมื่อกดปุ่ม Ctrl plus Alt plus R โดยให้ตรวจสอบก่อนว่ามีประวัติในคำสั่งรันหรือไม่หากมีก็ให้ลบออกและเมื่อลบเสร็จให้ NVDA พูดว่า delete successfully แต่หากตรวจสอบแล้วไม่มีประวัติก็ให้ NVDA พูดว่า no run history โดยให้สร้างมาเป็นไฟล์ .nvda add-on เลย
นี่ อันนี้ผมก็ Ctrl A Copy มาเลย แล้วผมก็มีการไปแก้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดหน้าต่างนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ
Desktop list del
ผม
ดาวน์โหลดไฟล์ NVDA for chat NVDA for chat do add on
ตัวนี้ครับ
H
เดี๋ยวนะครับ
H กลับ button กดเพื่อย้อนกลับไปที่ Chrome เมนู button H H โหลดใหม่
เดี๋ยว
button ดูข้อมูลเว็บไซต์ที่อยู่และแท็กค้น
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
บุ๊กส่วนคุณ
มันหลุดออกมานะครับ
Chrome กลับบัตโหลดใหม่ดูข้อมูลที่อยู่และค้นหาด้วย Google Bookmark แท็บนี้ส่วนขยายในคุณ button Chrome เมนู button sub เมนูกำหนดค่ากลับ button โหลดใหม่ button ดูข้อมูลเว็บไซต์เมนู button
เดี๋ยวขออนุญาตโหลดใหม่นะครับ
NVDA Chat GPT
โอเค นะครับ
ประวัติการแช่ heading ประวัติการแช่ Navigation Landmark Main Landmark คุณพูดว่า colon heading level 5
โอเค ขออนุญาตนะครับ เลยเสียเวลานิดนึงเลย ผมเข้ามาใน Google Chrome Microsoft Edge แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ chat.com นะครับผมเหมือนเพื่อนๆใช้ ChatGPT นะครับ แล้วก็ได้คัดลอกข้อความของพี่โจเมืองนนท์มา แต่มีการปรับครับ เพราะผมอยากจะลองว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยากจะสร้างส่วนเสริมตัวหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตเราเนี่ย เอ๊ะ ทำอะไรดี ผมก็เลยมาเอาข้อความเดิมของพี่โจเมืองนนท์และมีการแก้ไขใหม่เป็นดังนี้ครับ ผมก็มีการปรับแก้ไขข้อมูล แล้วก็วางลงในช่องที่สำหรับพร้อมพิมพ์คุยกับ ChatGPT นั่นแหละครับ ข้อความว่า
คุณคือผู้เชี่ยวชาญการใช้งาน NVDA อยากให้ช่วยเขียน NVDA Add-on โดยให้ Shut Down Windows แบบ Force
คุณไหม คุณคือผู้เชี่ยวชาญ ประโยคเดิมของพี่โจเมืองนนท์เลย แต่จากที่ให้ลบประวัติคำสั่งรัน ผมบอกว่า
Head คุณคือผู้เชี่ยวชาญการใช้งาน NVDA อยากให้ช่วยเขียน NVDA Add-on โดยให้ Shut Down Windows แบบ Force
shutdown นะครับ โดยให้ shutdown Windows คือกดปุ๊บให้ คือบางทีเวลาเราจะ shutdown เราก็ต้อง Alternate F4 เจอ shutdown Enter หรือกด Windows X กดตัว U ตัว U แต่ว่า อันเนี้ยผมอยากลองสร้างเล่นเฉยๆ ก็เลยคิดเอาง่ายๆไว้ก่อน ให้ shutdown แต่ shutdown แบบไหน
Shut Down โดยมีการหน่วงเวลา 5 วินาที
shutdown แบบ force shutdown ผมสั่งไปด้วยว่า force shutdown force shutdown คืออะไร force shutdown คือสั่งให้ปิด Windows แบบไม่มีเหตุผล ไม่มีเหตุผลใดๆเลย เขาจะเปิดโปรแกรมอะไรไว้ต้องบันทึกหรือไม่ต้องบันทึก ให้ปิดเครื่องแบบไม่ต้องสนใจใดๆ ดังนั้น ถ้าใครมีงานอะไรค้างๆอยู่ใน Microsoft Word ใครมีงานค้างๆอยู่ใน Notepad Excel PowerPoint เปิดอะไรทำอยู่ก็ตาม ที่ยังไม่ได้เซฟหรือไม่ได้บันทึก เขาจะ shutdown โดย anyway เลย แบบไม่มีเหตุผล ไม่มีเหตุผล ไม่มีเหตุผลเลย ไม่มีเหตุผล ดังนั้นงานจะไม่เหลือเลย งานจะถูกไม่ได้บันทึกเลย ดังนั้นอันนี้ใครจะใช้แบบผมเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยอ่ะแล้วคราวนี้เขาบอกว่า
คุณ shutdown โดยมีการหน่วงเวลา 5 วินาที โดยทำงานเมื่อกดปุ่ม
ผมก็อยากให้เขามีการหน่วงเวลาก่อน shutdown 5 วินาทีผม อันเนี้ยต้องบอกว่าพี่โจเมืองนนท์ได้ให้ข้อมูลกับผมว่า เอ๊ลงควรที่จะมีการให้เขาหน่วงเวลา แล้วให้เขามีเสียงเตือน ตึ้งตึ้งตึ้งไหม มันจะได้ดูมีกิมมิค ผมก็เลยเขียนตรงนี้ลงไปด้วย
คุณ shutdown โดยมีการหน่วงเวลา 5 วินาที โดยทำงานเมื่อกดปุ่ม
ผม โดยทำงานโดยเมื่อกดปุ่ม
Control plus Alt plus D โดยในช่วงหน่วงเวลามีเสียงเตือนและให้ NVDA พูดว่า
เนี่ยครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
Shut Control plus Alt plus D โดยในช่วงหน่วงเวลามีเสียงเตือนและให้ NVDA พูดว่าคน
Control Alternate ผมเปลี่ยนเป็นตัว D Delta และในช่วงระยะเวลาระหว่างหน่วงนั่นนะครับ ให้มีเสียงเตือนด้วย และให้ NVDA พูดว่า
โดยให้สร้างมาเป็นไฟล์ .nv Control plus Alt plus D โดยในช่วงหน่วงเวลามีเสียงเตือนและให้ NVDA พูดว่าคนระบบกำลังจะปิดการทำงาน
ระบบกำลังจะปิดการทำงานเนี่ยครับผมให้พูดอย่างนี้แล้วมีเสียงเตือนด้วย
โดยให้สร้างมาเป็นไฟล์ .nvda add-on เลย
และนี่คือประโยคท้ายสุดคือที่ก๊อป 100% มาจากพี่โจคือให้สร้างมาเป็น .nvda add-on เลยไปต่อนะครับ
Button คัดลอก
ตรงนี้แล้วเขาตอบเมื่อเราพร้อมทุกอย่างเสร็จกด enter ยืนยันไป ChatGPT ก็จะบอกว่าChatGPT กำลังทำงานให้คุณอยู่ตึ๊กตึ๊กพูดประมาณนี้นะกับ ChatGPT กำลังตึ๊ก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  ChatGPT กำลัง และถ้าเขาบอกว่า ChatGPT พูดว่าตอบมาเมื่อไหร่
Chat GPT พูดว่า colon head
ให้เรากด Escape มาแล้วก็Ctrl S แล้วกด Shift Hotel ก็ได้ Shift H Hotel ย้อนมาที่ ChatGPT พูดว่าเนี่ยครับ
Clickable ประกาศ Button โค Open
ตรงนี้หลังจากนั้นเราเลื่อนลูกศร มา
Click button โค Open dialog อัปเดตหน่วยความจำผมจะทำ NVDA add-on ตามที่ร้องขอให้แล้วครับ colon
เนี่ยครับเขาก็จะจัดทำส่วนเสริม NVDA Add-on ให้ตามที่ร้องขอไว้แล้ว
Heading level 3ความสามารถ colon
นี่แล้วอธิบายความสามารถตามที่เราใส่พร้อมไป
List with 4 items delete
โอ้โหเป็นหัวข้อให้ด้วย
Shortcut colon
Shortcut
Control plus Alt plus D
Control Alt D
Delete เมื่อกด colon NVDA จะพูดว่า ระบบกำลังจะปิดการทำงาน
นี่
Delete
ผมเลื่อนลูกศรลงมาเรื่อยๆนะครับ
มีเสียงบีบเตือนเป็นระยะระยะระหว่างหน่วงเวลา 5 วินาที
อ๋อเพิ่มเสียงบีบเตือนเป็นระยะระยะให้ผมด้วย เป็นตืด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 ผม5วิก็น่าจะเป็นตืดตืดตืดจริงๆผมลองใช้แล้วครับสำเร็จจริงๆหลังจากนั้น
Delete หลังจากนั้น colon สั่ง Force Shutdown Windows ทันที
force shutdown Windows ทันที คือปิดโดยไม่มีเหตุผลจะมีอะไรอยู่เรียบไฟล์ที่ยังไม่ได้บันทึกหายหมด <laughs> แล้วครับ
Out of list heading level 3 ดาวน์โหลด colon
เขาก็จะมีเป็นดาวน์โหลด colon เลยลูกศรลงมา
Clickable link ดาวน์โหลดไฟล์ .nvda add-on ที่นี่
ดาวน์โหลดไฟล์ NVDA Add-on ที่นี่ผมกด Enter ไปแมวแมวแมว ไม่พบไฟล์ครับ อ้าว ChatGPT เล่นอะไรกับผมเนี่ย กด Enter อีกที ไม่พบไฟล์ครับ อ้าว เลือกสอนลงไปครับ
Heading level 3หมายเหตุcolon
ตัวนี้หมายเหตุเขาบอกว่าไฟล์เนี้ยได้อะไร บ้าง
List with 3 items bullet ทดสอบบน Windows 4 และ 11 แล้วทำงานได้
อ้าวทำงานได้อะไรไม่เห็นมีไฟล์เลย เขาบอกทำงานได้บน Windows 10 11
Bullet NVDA ต้องเปิดสิทธิ์แอดมินเพราะการ shutdown ต้องใช้สิทธิ์สูงสุด
NVDA ต้องใช้สิทธิ์แอดมินนะ
Bullet ถ้าต้องการปรับเปลี่ยน shortcut หรือระยะเวลารวมบอกมาได้เลยครับ
อ้าวเขาบอกให้บอกมาได้เลย ผมเอง เอ๊ดาวน์โหลดไฟล์ไม่ได้ ผมกดตัว e echo กลับไปที่ช่อง edit แล้วก็ผมก็ไปพิมพ์ว่า
คุณพูดว่าcolon ไม่พบไฟล์ทำให้ใหม่
ไม่พบไฟล์ทำให้ใหม่ เมื่อผมกดตัว Control Home และ e echo ไปที่ช่องพิมพ์ใหม่พร้อมใหม่ ผมเขียนแบบเนี้ย
Head ไม่พบไฟล์ทำให้ใหม่
ไม่พบไฟล์เว้นวรรคทำให้ใหม่ กด enter ChatGPT ก็บอก ChatGPT กำลังสร้างคำตอบให้คุณใหม่ ChatGPT กำลังสร้างคำตอบให้คุณใหม่ หลังจากนั้น ChatGPT ก็จะพูดประโยคว่า
ChatGPT พูดว่าไฟล์ .nvda add-on ที่คุณต้องการพร้อมแล้วครับ ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างcolon
ไฟล์ อ้าวพร้อมแล้วจริงเหรอ พร้อมแล้วเราก็เลื่อนลูกศรลงมา
Backhand index pointing right
ลูกศรลงมา
Clickable link download for shutdown 1.0 NVDA add-on
เขาก็จะตั้งชื่อเป็น force shutdown อย่างนี้ให้ผม .nvda add-on ผมก็ space bar ปึ้ง แมวโอ้โหเย่ดาวน์โหลดได้แล้วครับผมดาวน์โหลดได้แล้วรายละเอียดของการใช้งานก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ สามารถเลื่อนลูกศรลงไปอ่านได้ แล้วเมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดไฟล์ดาว
นี่ แล้วเราก็จะได้ไฟล์
Force Shutdown 1.0 NVDA add-on 1 of 48
force shutdown
Force Shutdown 1.0 NVDA add-on 1 of 48
เวอร์ชัน1.0 NVDA add-on ผมก็กด enter ปุ๊บ เขาจะถามจะติดตั้งไหม อยู่ที่ปุ่ม yes ผมกด enter ซ้ำ เขาจะถามอีกว่าถ้าคุณจะให้มีผลการทำงานต้อง restart จะอยู่ที่ปุ่ม yes อีก กด enter อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ NVDA ก็จะปิดและเปิดใหม่ทันที ผมติดตั้งลงไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมปิดไม่ต้องปิดหน้าต่างนี้ละกัน แต่เดี๋ยวส่วนเสริมตัวเนี้ยทำงานได้จริงด้วย และผมลองประมาณ 2-3 รอบก็ทำงานได้จริงกับเครื่องผมนะครับ อันเนี้ยมาทำเป็นตัวอย่างให้ว่า เอ๊ะเห็นเพื่อนๆ ตอนเนี้ยอยู่ในกลุ่มต่างๆ ก็เห็นมีการทำส่วนเสริม NVDA มาแบ่งปันกันทำได้อะผมเองก็โอ้บริการหมอคอมก็มาลองดูด้วย ChatGPT ต้องขอขอบคุณพี่โจเมืองนนท์อีกครั้งหนึ่งด้วยที่ได้ทำให้ผมได้ลองสร้าง เมื่อวานนี้ไม่สำเร็จแต่วันนี้ได้คัดลอกเอา prompt มาแก้ไขดัดแปลง แล้วก็ออกมาเป็น Force Shutdown ตัวนี้เป็นส่วนเสริมสำหรับ Shutdown แล้วผมใช้คำสั่ง Control Alternate D เสียดายนิดนึงครับ ผมจริงๆ นี้เป็น take ที่ 2 แล้ว take แรกเนี่ยเดี๋ยวผมต้องอยู่ที่นี่ก่อน
NVDA Force off 27 จุด off
ผมเปิดโปรแกรมอะไรเนี่ย
ดาวน์โหลดไฟล์ NVDA Force Shutdown Add-on Google Chrome Column 3 3 off 3 off 27 off
มีดาวน์โหลด เนี่ยหน้าต่าง Google Chrome OBS เปิดอยู่เนี่ย แต่ปัญหาคือ
Stop recording
ผมบันทึกหน้าจอเพื่อทำสื่อนี้อยู่ด้วยนะครับ ถ้าผม force shutdown ไปโดยที่ไม่ได้มีการ stop การบันทึกสื่อเนี่ย ไฟล์เสียหายครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อน เมื่อผมกด Control Alternate D เสียงภาษาไทยคุณใช้กัญญา คุณใช้นาริสา หรือคุณใช้ตาทิพย์เนี่ย เขาจะพูดว่าระบบกำลังจะปิดการทำงาน แล้วก็จะมีเสียงตูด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 ตามความหน่วง 5 วินาที เมื่อตูดที่ 5 ปุ๊บ NVDA ก็จะตึงดึงเสียงปิดอะเสียงปิดของ NVDA แล้วอีกพักหนึ่ง Windows ก็จะถูก force shutdown คุณจะเปิดอะไรที่มีต้องบันทึกไว้ เขาเรียบร้อยเลยครับ เขาจะ shutdown anyway ให้คุณทันทีเลย ดังนั้นผมจะได้แค่ตูดที่ 3 แล้วผมก็ต้องจะขอตัวลาไปนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าใครสนใจ ตัว 2 ตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะทำเป็น zip ไฟล์ไว้ 2 ตัวนี้แต่ต้องบอกว่า อันนึงจะเป็นตัว สำหรับ เคลียร์ในส่วนของ ประวัติในหน้าต่าง run ที่พี่โจเมืองนนท์ทำไว้นะครับผม และอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Force Shutdown ซึ่งผมบอกว่ามันเสี่ยงนะสำหรับคนที่ทำงานแล้วไม่ได้บันทึกเนี่ยโอกาสที่หายหมดลำบากเลย ขอหลังไมค์ติดต่อเข้าสู่บริการหมอคอม อาจจะติดต่อผ่าน Messenger หรือติดต่อผ่าน Line เดี๋ยวผมจะส่งเป็นลิงก์Dropbox แต่คือไม่ได้แจกจ่ายเป็นสาธารณะคืออยากจะมาลองให้กับทุกคนทราบว่าโอ้ ตัว ChatGPT เนี่ย สามารถที่จะสร้างส่วนเสริมให้ได้ ซึ่งผมลองทำเป็นตัวอย่างเมื่อเช้านี้ แต่อย่างที่บอกครับ บางครั้งทำมันก็ไม่สำเร็จ บางครั้งทำมันก็สำเร็จแต่ ยืนยันอีกครั้งนะครับ มันมีความเสี่ยง เพราะถ้าเราไปกำหนดค่าอะไรเกี่ยวกับตัวระบบไปแล้ว แล้ว ถ้ามันมีการไปทำอะไรเกี่ยวกับไฟล์ระบบแล้วผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย คุณต้องยอมรับความเสี่ยงนั้นให้ได้ เกิดกรณี Windows ล่ม เกิดกรณี อะไรขึ้นมา ดังนั้นทำอะไรอะไรที่เป็นไฟล์สำคัญ อย่าลืม backup ไว้ให้เรียบร้อยด้วย SSD external หรือ Flash Drive หรืออะไรไว้นะครับ การ เรียนรู้ Coding Programming มีความเสี่ยง แต่ ถ้าใจที่อยากเรียนรู้ก็ลองกันได้ แต่ต้องยอมรับความเสี่ยงนั้นให้ได้ เพราะว่าคุณเป็นคนเลือกเอง ดังนั้นถ้าไม่มั่นใจ อย่าพึ่งเนาะอย่าพึ่งนะ เพราะว่าถ้าเสี่ยงมาแล้วไม่มีใครรับผิดชอบได้ ไฟล์มันหายไปแล้วเอาคืนไม่ได้นะครับ เอาคืนไม่ได้จริงๆ ก็ฝากไว้ให้คิดนิดนึงอ่ะสำหรับ 2 ตัวนี้ผมลองทำมา พี่โจเมืองนนท์ทำมาไว้ให้ผมลองใช้ และอีกตัวผมลองทำเล่นเพื่อไว้ใช้งานเอง ดังนั้น ก็ใครอยากได้ก็หลังไมค์ผ่านบริการหมอคอมและช่องทางอื่นๆของ 1414 Plus กันได้นะครับ เดี๋ยวผมกดได้แค่ 3 ตุ๊ดนะ เพราะว่าถ้าถึงตุ๊ดที่ 5 แล้วมัน shutdown แล้วผมทำอะไรไม่ทันแล้วครับผมมันเดี๋ยวไฟล์บันทึกวิดีโอนี้เสียอีก
Stop recording
ผมจะอยู่ที่ stop recording เดี๋ยวผมก็จะกดคำสั่ง control alternate แล้วตัว D delta นะครับ
ระบบกำลังจะปิดการทำงาน
2 3 ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
บริการหมอคอม 1414 plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา 10 โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข 1414 เข้าสู่เมนูหลักให้กด 9 แล้วกด 1 สนทนาได้ทันที